สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ เปิดไม้หลายรายการค่ะ ก็จะมาเริ่มที่ต้นแรกนะคะ กับต้นจิกเศรษฐีค่ะ อันนี้ให้ชมต้นใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ อันนี้เขาก็เริ่ม เวลาที่จะออกใบนะคะ แต่ละครั้งนะคะเขาก็จะออกเป็นช่อเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย ก็มีต้นเล็กแบ่งนะคะ มีต้นเล็กแบ่ง มีค่าจัดส่งนะคะ มีค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งจะ แล้วแต่ขนาดของ ไม้นะคะ แล้วแต่ขนาดของไม้ก็จะเริ่มตั้งแต่ค่าส่งตั้งแต่65 บาทขึ้นไปค่ะ ถ้าเป็นไซส์แบบนี้ก็ค่าส่ง100 บาทนะคะ สำหรับจิกเศรษฐีไซส์นี้นะคะไซส์กระถาง8นิ้วอันนี้อยู่ที่ต้นละ150 บาทค่ะ150 บาท เดี๋ยวนุชเลือกให้นะคะ ถ้าสนใจต้นไหนนะคะ เดี๋ยวนุชจะเลือกให้ อันนี้เขาก็ แทงใบใหม่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวนุชจะเลือกให้ ถ้าเป็นไซส์นี้150 บาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่250 บาทค่ะ ไซส์กระถาง12 นิ้วนะคะ อันนี้จะอยู่ที่250 บาทค่ะ สวยมาก จิกเศรษฐี ก็เป็นไม้มงคล แล้วก็เวลาที่เขาออกดอกนะคะ เขา จะให้กลิ่นหอมค่ะ ให้กลิ่นหอมเป็นพวงย้อยลงมาเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาไม้แดดนะคะ ไม้แดดร้อยเลยกับประทัดจีนค่ะอันนี้ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากนะคะ อันนี้ให้ที่150 บาทค่ะ150 บาทมีอยู่ที่2ต้นนะคะ มีอยู่ที่2ต้น ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากค่ะ จะได้ไม่หนักนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นมะนาวเลมอนด่างนะคะ ตัวนี้ ผลของเขานะคะ ก็จะเป็นลูกด่างเหมือนกับใบเลยนะคะ สามารถใช้แทนมะนาวได้ ก็จะมีไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากค่ะ ราคา250 บาทนะคะ250 บาท250 บาท ยังไม่รวมส่งนะคะ ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากเพราะว่าไปทั้งกระถางคือหนักมากนะคะ ไปไม่ได้ค่ะ อีกหนึ่งต้นค่ะ ราคาเดียวกัน250 บาทค่ะ ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ต้นละ350 บาทค่ะ ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มราก ถ้าไป1ต้นนะคะ ถ้าไป1ต้นค่าจัดส่ง จะอยู่ที่135 บาทนะคะ แต่ถ้าไปทั้งหมดทั้ง3ต้นนะคะ ค่าส่งอยู่ที่200 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาคือแดงสิงคโปร์นะคะ อันนี้อยู่ที่ 20 บาทค่ะ แดงสิงคโปร์ 20 บาทนะคะ เกล็ดทับทิมนะคะ เกล็ดทับทิม 35 บาทค่ะ เกล็ดทับทิม 35 บาท อันนี้แดดร้อยเลยนะคะ ชะเมบทองค่ะ หรือว่าทองนพเก้านะคะ นี่ก็แดดร้อยเหมือนกัน 35 บาทค่ะ ไม้มงคลนะคะ ชะแมบทอง ต่อมาค่ะ ต่อมาไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พุทธสามสี กลิ่นหอม เขาก็จะมีช่วงแรกก็คือจะเป็นสีม่วงนะคะ แต่พอเวลาแกะไปแล้วน้องก็จะเป็นดอกสีขาวนะคะแล้วก็บางดอกเขาก็จะเป็นม่วงขาวแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอม อันนี้ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มนะคะ ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากเพราะว่าค่อนข้างที่จะหนักมากค่ะอันนี้ให้ที่ต้นละ150 บาทนะคะ มีว่างอยู่ที่2ต้นนะคะ ไม้ดอกไม้แดดกลิ่นหอมค่ะ พุทธสามสีนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นกวักมรกตเขียวนะคะอันนี้ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากนะคะ อันนี้ให้ที่ 50 บาทค่ะ กระถางที่1นะคะ และกระถางที่2 50 บาท ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากค่ะ ตัวนี้ก็ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากนะคะสำหรับไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ให้ที่ 80 บาทค่ะ ไซส์นี้ให้ที่ 80 บาทนะคะ ใหญ่ๆเลยกับกวักมรกตสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฟอร์มกระถาง 8 นิ้วนะคะ อันนี้ให้ที่ 150 บาทค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ พุ่มใหญ่มากเลย ขออนุญาตไปแบบห่อตุ้มรากนะคะ มาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสนหมวกนะคะ มีว่างอยู่ที่3กระถางเท่านั้นนะคะ มีว่างอยู่ที่3กระถาง เขาให้วางในที่สูงนะคะ วางในที่สูงน้องก็จะย้อยลงมาแบบนี้นะคะ น้องจะย้อยลงมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นไม้แดดค่ะ มีว่างอยู่3กระถางเท่านั้น กระถางละ350 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ด มีว่างอยู่ที่2กระถางนะคะอันนี้ก็เป็นไม้มงคลค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกนะคะ ลูกเต็มต้นเลยนะคะ ลูกสีเขียวเป็นยังเป็นผลดิบอยู่นะคะ ถ้าผลสุกของเขานะคะ เขาก็จะมีผิวเป็นสีเหลืองส้มนะคะ สวยๆเลยนะคะอันนี้ก็อยู่ทนนานมากเลย ปลูกโชว์นะคะ ปลูกโชว์ ปลูกประดับนะคะ สามารถประดับในบ้านได้นะคะ ไม้มงคลส้มจี๊ดตัวนี้ 150 บาทค่ะ 150 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ มาค่ะ ต่อมาคือว่านธรณีสารนะคะ กระถาง 10 นิ้วนะคะ ฟอร์มพุ่มๆเลยตัวนี้ให้ที่ 100 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาต้นนีออนนะคะ ฟอร์มกระถาง 10 นิ้วนะคะ สวยมากตัวนี้น้องเขาจะให้ดอกเป็นดอกสีม่วงนะคะ ดอกสีม่วงสวยตัดกับใบสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้แดดร้อยค่ะ ชอบแดดนะคะราคา 150 บาทค่ะนะคะ ต่อมาจะเป็นสน300ยอดนะคะสวยเลยไม้แดดค่ะ ปลูกโชว์ปลูกประดับนะคะ กับสน300ยอด อันนี้อยู่ที่250 บาทค่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก มาค่ะ ต่อมาจะเป็นสนใบพายนะคะอันนี้น้องอยู่ในฟอร์มกระถางกลมนะคะ กระถางกลม 12 นิ้ว 13 นิ้วนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 390 บาทค่ะว่างเพียงต้นเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาคือปรงญี่ปุ่นนะคะปรงญี่ปุ่นตัวนี้มีว่างอยู่ที่ 2 กระถางกระถางละ 150 บาทค่ะ กระถาง 9 นิ้ว 10 นิ้วนะคะ กระถางละ 150 บาทค่ะ ชอบต้นไหนนะคะ สามารถแคปส่งให้ทางไลน์ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นชวนชมนะคะขออนุญาตไม่แจ้งชื่อนะคะดูที่สีดอกนะคะ ดูที่สีดอกสำหรับชวนชมนะคะ ขออนุญาตไปแบบถอดส่งนะคะ ถอดส่ง ค่าส่งนะคะ ต้นแรกอยู่ที่ 80 บาท ต้นต่อไปบวกต้นละ 20 บาทนะคะ ชวนชมต้นที่ 1 ค่ะ สีแดงนะคะ ดอกลายสวยมากเลย เป็นโขดแบบโชว์นะคะ โขดโชว์ต้นสวยๆเลยนะคะ ราคาต้นละ 100 บาทค่ะ 100 บาทนะคะ สวยมากชวนชมต้นที่2นะคะ ชวนชมต้นที่2จะเป็นแดงลายนะคะ แดงลาย แดงชมพูลายนะคะ สวยมากตัวนี้เป็นตัวสามเสานะคะสามเสาตัวนี้ราคาอยู่ที่180 บาทนะคะ180 บาทค่ะ โคตรใหญ่ๆเลยนะคะ180 บาทค่ะ ต้นที่3นะคะ ต้นที่3สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้กำแพงเวียดนามเยเมนนะคะ ดอกก็จะพุ่มๆค่ะอันนี้ราคา180 บาทนะคะกำแพงเยเมนเวียดนามค่ะ180 บาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะอันนี้คือสีขาวนะคะ สีขาว150 บาทค่ะ สีขาว150 บาทนะคะ ต้นต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ดอกลายม่วงนะคะ สวยมากเลย สวยมากๆค่ะ ตัวนี้อยู่ที่180 บาทค่ะ ดอกพุ่มนะคะ ดอกพุ่มค่ะ180 บาทนะคะ สวยมากค่ะ ต้นนี้สวยมาก ต่อมาค่ะ ต้นนี้นะคะ สีแดงนะคะ สีแดงดอกชั้นเดียวค่ะ อันนี้ราคา290 บาทค่ะ290 บาทนะคะ สีแดงชั้นเดียวค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ขอบเขานะคะ ขอบเขาจะเป็นขอบสีขาวนะคะ ภายในเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ก็4เสานะคะ อันนี้อยู่ที่450 บาทค่ะ4เสานะคะ450 บาท หัวใหญ่ๆเลยนะคะ หัวใหญ่ๆ สวยมากค่ะ ดอกก็สวยมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ดอกแดงขาวเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นไวรัสนะคะ สวยมาก ตัวนี้ราคาเดียวกันค่ะ450 บาทนะคะ หัวใหญ่มากๆเลยนะคะ หัวใหญ่มาก ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นต้นยางอินเดียนะคะ ยางอินเดีย สีดำนะคะ แต่ว่าพอดีว่าน้องอยู่ในร่มนะคะ ก็เลย ดูเป็นเขียวนะคะ ถ้าออกแดดก็จะคล้ำกว่านี้นะคะ มีบ้างอยู่ที่2กระถางนะคะ กระถาง8นิ้วค่ะอันนี้ให้ที่ราคา50 บาทนะคะ ราคา50 บาท ตัวนี้ก็จะสูงกว่าเล็กน้อยนะคะ มีระบบรากแล้วนะคะ มีระบบรากแล้วเดี๋ยวให้ดู นี่ระบบรากนะคะ มีระบบรากแล้วนะคะ ให้ที่กระถางละ50 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นต้นยางอินเดียนะคะ ยางอินเดียแดงหรือว่าสีชมพูนะคะ ตัวนี้เลี้ยงดีๆน้องเข้าเป็นสีแดงนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ ฟอร์มกระถาง 5-6 นิ้วนะคะ มีอยู่ที่3กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่2นะคะ กระถางที่2และกระถางที่3ค่ะ กระถางละ100 บาทนะคะ ชอบต้นไหนก็สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ